สวัสดีค่ะ เย้ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา reaction เพลงอะไรคะ เพลง คนเดียวของน้อง NatNatasit นะคะ เป็นเพลงของตัวละครที่ชื่อว่าคนเดียวในเรื่องนิ่งเฮียเนาะ แล้วก็ชื่อเพลงว่าคนเดียวด้วย แล้วเราก็ดูคนเดียวด้วย ไม่ใช่สีดูทุกคนนะคะ อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เธอยังทำตัว เฉยชา ตลอดเวลา ใกล้กัน ทำเหมือนเธอไม่หวั่นไหวทำเหมือนเธอน่าใจ ร้าย แล้วทำไมฉันยังอบอุ่นจัง
เยลลี่
อาจเพราะฉันเห็น
โอ
บางอย่าง
้
อยู่ระหว่างความ ใช่ไหม วันที่ใจฉันอ่อนแอ วันที่ใครก็ไม่แคร์
ชุดน้องน่ารักอ่ะ
เห็นแค่เธอเป็นคนที่ห่วงใย ถ้ามันคือค้วามรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
โอ อุ๊ย พี่แม็ก
บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปล ว่าใช่ใช่ไหม
แต่ฉากตอนที่มีพี่แม็กอยู่เมื่อกี้แสงแบบละมุนมาก
ถ้ารักแล้วทำไม
ดีมาก
ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว เธออาจไม่ค่อย มั่นใจ อยากบอกว่าฉัน เหมือนกัน คนที่เธอไม่เข้มแข็งแอบรักคนที่ปากแข็ง เธอก็ยังจะแกล้งกันได้ลง ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
โอ้ โหนี่ท่าทุกคำเลยนะเนี่ย
ฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปล ว่าใช่ใช่ไหม
ชอบท่าแบบหลบตา
ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
อุ้ย อุ้ย ชุดเลิศ น้อง
ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ
อุ้ยเป็นเหมือน flashback หรอ
ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว เธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ
น่ารัก
ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม
น้องน่ารักจัง
ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคน เดียว
จบอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
อ๋อ
บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ
อุ๊ยร้องไห้
ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
คือแบบท่าเธอเป็นแบบคำต่อคำเลยอะ จบแล้วเหรอ จบแล้ว โหยมันสั้นจังเลยอะ โอ้ย ขอดูท่าเต้นอีกรอบได้ไหมหุยชอบช็อตนี้ ชอบตอนที่อุ้มน้องหมาแล้วมันก็แบบตัดกลับไปอ่ะเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปล ว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม
เมื่อกี้พี่แม็กหล่อมาก
ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว เธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลบตาแปลว่าใช่ใช่ไหม
เป็น challenge ใน TikTok ปะเนี่ย
ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคน เดียว
คือเพลงอ่ะเราชอบอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่มี MV คืออยู่ใน playlist เราแล้วเราก็แบบเปิดฟังวนทุกวันอยู่แล้วอันนี้
ถ้ามันคือความรักเธอก็ช่วยทำให้ฉันมั่นใจได้ไหมเธอ
เรามาเต้นกันเถอะทุกคน
บอกนะถ้าฉันแค่เพ้อฉันก็จะได้ไม่เผลอใจ ที่เธอคอยจะหลับตาแปล ว่าใช่ใช่ไหม ถ้ารักแล้วทำไม ปล่อยให้ฉันว้าวุ่นคนเดียว
อุ้ย อย่างนี้อย่างเท่เลย โอ้ ชอบท่านี้อ่ะ ท่านี้ร้องไห้ อุ้ยน่ารักเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงในซีรีส์นิ่งเฮียที่เรารู้สึกว่า ดีมากคือจริงๆอ่ะเพลงเนี้ยมันติดหูเราตั้งแต่ฉาก จำไม่ได้ว่า EP ไหนนะแต่ว่าเป็นฉากที่ คนเดียวกับเฮียอี้อ่ะที่เฮียอี้กลับมา ที่บ้านมั้งแล้วก็คุยกันน่ะที่เขาจุ๊บกันครั้งแรกอ่ะ แล้วมันก็มีเพลงเนี้ยขึ้นมาแต่ว่าไม่มีเสียงของนัทนะเป็นแบบ เป็นเสียงใครไม่รู้อ่ะแล้วก็เป็นแบบฟุ้งๆอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพลงอะไรวะ เพลงนี้น่าสนใจอ่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากฟังแต่ว่าไม่ปล่อยสักทีจนปล่อยมาก็นั่นแหละค่ะฟังทุกวันวนวนวนไปอย่างนั้นอ่ะจนมี MV ก็รู้สึกว่าน่ารักดี ดีที่เขาใส่ท่าเต้นเข้าไปให้มันมีความใหม่ขึ้นมาจากที่เราเคยฟังแล้วแต่ว่าใน MV มันก็มีท่าเต้นเพิ่มเข้ามาทำให้รู้สึกว่า มันยังใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีนะ แล้วก็ท่าเต้นก็เคยเห็น เหมือนจะเคยเห็นใน T-Pop Stage ปะ น่าจะใช่แต่ก็น่ารักดีแต่แบบท่าเยอะไปนิดนึงนะต้องไปนั่งจำแล้วก็ อาจจะเล่นใน TikTok เนาะเดี๋ยว ไปดูดีกว่าว่ามีใครเล่นแล้วบ้างสำหรับ Reaction เพลงคนเดียวของน้อง NatNatasit ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนชอบกันไหมชอบฉากไหนชอบตอนไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะมาแชร์กันว่าเราชอบเหมือนกันหรือเปล่าฉากเดียวกันหรือเปล่าของเฟิร์นคือชอบตอนที่มันเป็น flashback ที่เขาอุ้มน้องหมาแล้วก็ตัดกลับไปเป็นขาวดำอันนั้นนะชอบ ทุกคนชอบตอนไหนหรือว่า ชอบท่อนไหน ชอบท่อนไหนของเพลงนี้นะมาแชร์กันหน่อยในคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกัน reaction หน้าค่ะบ๊ายบาย